ว่าเดือด ร้อนแรงยิ่งกว่าเมษาอีกอันหนึ่งก็คือ เราเอามาวิเคราะห์ด้วยกัน ตอนนี้ฝั่งเราก็ไม่มีอะไรนะครับที่น่าหนักใจมีแต่ความเป็นไปตามวิถีของชาว จิตใจดีเป็นวิถีของ ชาวเขาใช้อะไร FCTP ก็คือใจบุญนะครับ ชาว FC ใจบุญนะฮะก็จะรอต่างๆนะครับในการ ลุงป้าจะบอกบุญตรงไหนบ้างนะฮะแบบนี้นะครับ เราก็ เป็นครั้งแรกที่พวกเราก็คือไม่มีความน่าหนักใจอะไรเลยนะครับส่วนลุงป้าก็เปิด ร้านนะฮะเปิดร้าน ผมดูข่าวนะครับตอนนี้ร้านกาแฟลุงนะฮะก็จะ ปิดชั่วคราวก่อนเพราะว่า มีปัญหาเรื่องกระแสไฟ เพราะว่าไฟมันจะวนเข้าไป ข้างในแล้วก็ ร้านของลุงเนี่ยร้านกาแฟลุงจะเป็นปลายสุดของไฟ <laughs> ปลายสุดของไฟไฟไม่พอ ไฟไม่พอนะครับ ก็เลยต้องหยุดชั่วคราวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวนะครับนะฮะก็ขอให้ขายดิบขายดีเด้อลุงป้านะครับนะขอให้ขายดิบขายดี เดี๋ยววันนี้คงจะมีการไป คนอยู่ใกล้ๆนะคงไปรดน้ำดำหัว หรือลุงก็อาจจะจัดรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมถ่ายทอดได้นะครับลองดูนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ เรื่องที่จะพูดก็คือเรื่องของน้องปากแดงนะครับ พูดพอสังเขปนะ เราจะพูดก็คือจะเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่ครับ มีความทุกข์แน่นอนครับ ถ้า มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการแตกแยกมีการทำลายกันมีการจะทำลายซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็เป็นความทุกข์นะ เราก็นั่งฟังอย่างเป็นผู้มีมารยาทดีแล้วก็นั่งฟังนะครับตอนนี้ ก็จะต้องฟัง น้องร้อยเอ็ดน้องบูมนะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะน้องบูมนะครับตอนนี้แกก็จะเป็นแหล่งข่าวที่ดี แกพูดแล้วนั่งฟังแล้วอึ้งอึ้งทุกเรื่องเลยนะ ไหนใครฟังน้องบูมกดหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับคุณ ระวิวันนะครับผมสวัสดีครับแอดจำนงครับสวัสดีครับผมนะครับ นะช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะไม่ว่างนะแอดมินนะครับ ขอบคุณแอดจำนงนะฮะ น้องบูมพูดเนี่ย โอ้โหครับ มันสุดๆเลยนะ แต่น้องบูมเขาก็พูดแบบว่า ให้มันเป็นธรรมชาติของการพูดถึง นะครับ ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรใส่อารมณ์คือพูดไปเรื่อยๆเหมือนเตือนเหมือนนั่นเหมือนนี่เหมือนสอนนะครับ บอกไว้เลยว่า เช่น ต้องการฮุบเงินไว้คนเดียว แล้วก็มีเรื่องบัญชีม้าเมื่อวานเรื่องบัญชีม้ามีการอยากต้องการฮุบเงินแล้วเป็นเรื่องของต่างๆคือไม่อยากจะพูดเลยอะแต่พูดนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง พฤติกรรมของปากแดง เท่าที่ฟังจาก น้องบูมนะครับมันทำให้เราไปปฏิติประต่อว่าทำไมฝ่ายตอนนั้นเนี่ยฝ่ายชายทำไมไม่พูดไม่จาฝ่ายชายทำไมเหมือนช้างเท้าเหมือนช้างเท้าหลังอะ พอมาฟังน้องบูมพูดครับโอ้ย สารพัดสารเพ ทำไม น้องปากแดงจึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ จริงๆผมอยากให้น้องบูมพูดบางประเด็นนะฮะแต่ว่าเขา ไม่มาพูดเฉยๆ เดี๋ยวอาจจะกลายเป็นบางเรื่องมันอยู่ในคดี นะครับ อยู่ในคดีแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเขาจะพูดพฤติกรรมทั่วไป บอกเลยว่าแสบที่สุดแสบยิ่งกว่าซีมาครับแล้วเขาทนกันได้ยังไงฮะ เขาทนกันได้ยังไง ต้องเรียกว่าตะลึงเลยฮะให้คุณสมคิดนะ สวัสดีครับคุณวรัญญาครับขอบคุณมากครับนะทุกท่านเป็นคนดีมีคุณธรรมคุณปีศาจด้วยนะครับคุณมือทำรวยครับ ผมบอกเลยว่าผม ยังคิดแล้วคิดอีกว่าเฮ้ยเราเอามาพูดนี้มันจะพูดได้ขนาดไหน อยากเอามาเปิดให้ฟังเหมือนกันแต่ว่า มันหวาดเสียว น้องบูมพูดเนี่ยผมก็คิดว่าฝั่งนู้นเนี่ย เขาจะฟ้องไหมเพราะว่าน้องบูมพูดนี่มีแต่ เรื่องที่ว่า แดงแดงแจ๋แจ๋แสบแสบคันคันเลยนะฮะ เอาเป็นว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย นางปากแดงนี่ไม่มีอะไรดีเลยครับไม่มีชิ้นดีเลยครับ ทำต่อ อดีตสามีทำแม้ยังไม่หย่านะทำต่อสามีแล้วกัน ทำต่อลูก ทำต่อลูกทั้งสอง นะฮะ ที่คิดก็คือมันจะพูดได้ไหมนะฮะก็คือแสบสันที่สุด น้องบูมพูดอย่างเงี้ยผมก็คิดว่า มันจะกล้าฟ้องไหมเนี่ยจะกล้าฟ้องน้องบูมไหม น้องบูมใส่แต่ละเม็ดครับเรียกว่าน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียวนะครับ มันมีอะไรที่จะ ตกต่ำในใจมนุษย์ได้เท่านี้อีกไหมเราก็คิดในใจนะ ทำไมน้องบูมจึงกล้า หาญชาญชัยมาเปิดได้ขนาดนี้ คงจะเป็นเขาเรียกว่าเหลือบ่ากว่าแรงของเขาแล้วล่ะ และน้องบูมบอกว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ยังไม่เปิดตัวอีกมากที่ไม่เอาอ่ะไม่เอาปากแดงแล้วอ่ะ แล้วน้องบูมยังบอกว่าให้ดูวันนั้นวันนั้นวันไหนไม่รู้จะมาถึงเนี่ยแล้วจะรู้ว่า ประมาณว่าปากแดงนี่ตายแน่ แต่ว่า ประมาณว่าอยู่ไม่ได้เนี่ย เราก็ติดตามว่ามันคืออะไรนะคือเขาพูดเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ เขาพูดกันแบบเอาเป็นเอาตายครับ คือฆ่ากันไปข้างได้ก็ฆ่าเลยอ่ะ โอ้โหแสดงว่าภัยครั้งนี้ร้ายแรงมากนะเอาละนะครับ รู้สึกว่า เกมนี้ปากแดงเสียเปรียบมากปากแดงเสียเปรียบมาก น้องบูมทั้งด่าทั้งไม่ได้ด่านะน้องบูมใช้คำว่าเหมือนผู้ดีนะฮะ สั่งสอนอบรมสั่งสอนกันเลย ยังมีหลายอย่างที่น้องบูมรู้ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกพาไปโบท็อกแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าสวยเนี่ยจะเอาผัวเมื่อไหร่เอาผัวใหม่เมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้แบบ ฟังแล้วผม นะ ขนาดจะพูดยังเครียดด้วยเลยนะ แล้วพวกคุณเก็บความลับกันได้ยังไงขนาดนี้นะ พวกคุณเก็บความลับกันได้ยังไงวะเนี่ย นะ สวัสดีครับ ท่านทนายมาใช่ไหมครับ อ๋อทักทายมนุษย์ทนายนงอ๋อทักทาย แอดจำนงของพวกเราเนาะสวัสดีครับคุณรวิจิรัตน์ครับคุณสมัยครับน้องหยิกหมีครับ หน้าที่ของ FC ตาพลก็คือหาเงินให้ตาพลใช้ไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ทะลึ่งไหมตาพลโดนไป อ๋อน้องหยิกหมี <laughs> น้องหยิกฟังดีๆครับ เราไม่ได้ไปว่าใครนะครับเรานำสิ่งที่ เราไม่มีเรื่อง อะไรที่ต้องเครียดแล้วเราก็หันไปดูเราได้ยินไง อย่าฟังดีๆนะครับเราไม่ไปด่าไปว่าพวกคุณนะ ครับนะน้องหยิกหมีนะ ฟังดีๆมีสติ เราบอกที่พวกเขาพูดเนี่ย ทำไมจึงขนาดนั้น นะครับใจเย็นๆนะ อย่าต้องมาไม่ต้องมาอันนี้พวกเราหรอกนะหยิกหมีนะ เราพูดมันเป็นจริงไหมล่ะ เราไม่ด่าเราไม่ได้ด่าครับเราเอาบอกว่าทำไมเขาพูดกันทำไมเขามีประเด็นกันขนาดนั้น นะครับน้องหยิกหมีนะอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสนะน้องหยิกหมีนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้เราก็จับตาดู ว่า พวกเขาเล่นกันแรงขนาดนี้ จะไปถึงไหนอย่างไร น้องหยิกหมีดูมารยาทของพวกเราด้วยนะครับ เราไม่ไปใส่ไปด่าเราไม่ไปโจมตีใครหรอกครับ เราพูดถึงคนที่เขากำลังด่ากันเนี่ยว่ากันเนี่ยสอนกันเนี่ยโอ้ทำไมเรื่องมันขนาดนั้น นะครับ นะฮะน้องหยิกหมีเข้าใจนะ นะครับเรามีมารยาทพอนะน้องหยิกหมีนะ ครับเราไม่ได้ไปด่า พ่อล่อแม่คนที่คุณชอบนะครับผมนะครับ ความเห็น มันเป็นสิทธิของประชาชนคนไทยครับมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็น แต่ในสิ่งที่เราพูดเนี่ย เราไม่ได้ไปเหยียบย่ำพวกคุณ ไม่เหมือนพวกคุณมาเหยียบย่ำลุงป้าเรา นะครับหยิกหมีนะ โอ้ต้องบอกตัวเองด้วยนะหยิกหมีนะ บอกคุณดีกว่านะคุณด่าลุงป้ามานานหรือยัง นะครับไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงไม่ต้อง มาเครียดครับไม่ต้องมาเครียดนะ ถ้าคุณจะเกลียดคนที่พูดคุณไป เกลียดน้องบูมนู่น ไปเกลียดน้องบูมนู่นเด้อนะครับ นะอะไรนะ นึกยังไงไปอยู่ข้างคนที่ ศาลตัดสินว่าผิด แม่สาเขาไม่ได้ทำให้ใครตายดีแล้วครับดีแล้วให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะหมีนะน้องหมีเก็บความรู้สึกไว้นี้นะ เราไม่ว่าคุณอย่าบล็อกนะครับอย่าบล็อก เรากำลังจะมองในจิตใจเขาไง เรารู้แล้วว่าเขาด่าลุงป้ามานานแล้วเขาเกลียดลุงป้ามานานแล้ว นะครับ มันเหมือนกับว่าเขากำลังเจ็บปวดหัวใจอยู่กับคนที่เขารัก แสดงว่าคนที่เขารักเนี่ย ถูกพูดด้วยการโจมตีเขาก็เลยเครียดนะครับ เขาก็เลยเครียด <laughs> นะเอานางฟ้าสิครับผมนะ คือแกคงเครียดนะน้องหมีเขาเครียดนะครับที่คนที่เขารักเนี่ย กำลังตกระกำลำบากกำลังถูกฝั่งเดียวกันโจมตี นะครับ เขาดันมาสั่งสอนพวกเราว่าอย่าไปยุ่งพวกเขา <laughs> นะ ส่วนพวกเขาเนี่ยด่าลุงป้ามา 4-5 ปีนะครับเราไม่เห็นว่าเขาเลยนะครับ นะ เราพูดเรื่อง ยกตัวอย่างของน้องบูมเขามาพูดทำให้เราตะลึงทำให้เรา เข้าขั้นตกใจ สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย น้องบูมเขาไม่ได้ด่าไม่ว่านะครับเขาพูดตามสไตล์ของเขาที่ฟังแล้วมันโอ้มันจี๊ดอ่ะ เป็นลักษณะการอบรมสั่งสอน นะครับดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราไม่เคยคิดไม่เคยรู้เรื่องเหล่านี้มาก่อนเลยนะ แต่ว่ามันเป็นการทำสงครามของพวกเขา ทำไงได้นะทำสงครามของพวกเขาแล้ว เขาพูด ทุกคนก็พูด สาธารณะนะทุกคนก็พูดทางสาธารณะ นะครับทุกคนก็พูดทางสาธารณะ นะครับดังนั้นน้อง หมีก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรื่องแค่นี้เอง คุณต้องไปเป็นให้กำลังใจคนที่คนรักสินะครับคุณต้องให้กำลังใจคนที่คุณรัก นะครับ ไม่ใช่มาวุ่นวายช่องผม คุณต้องไปให้กำลังใจคนที่คุณรัก หรือถ้าคุณ มี YouTube คุณก็ด่าคนที่ด่าคนที่คุณรัก ด่าที่เขาไปด่าคนที่คุณรักสิ นะครับ ดังนั้นเราก็ตั้งตาดูไงเราต้องดูว่าพวกคุณจะไปถึงไหนอย่างไร นะครับเพราะว่าถึงกันขนาดนี้แล้วนะน้องหมีหยิกหยิกหมีนะครับผม <laughs> นะคุณลวิจิรัตน์เนาะ เข้าใจฮะ ถึงขนาดว่าเขาเครียดเลยนะเขาเครียดครับ เหมือนพวกเราเครียดที่เขามาด่าลุงป้านั่นแหละครับอารมณ์เดียวกัน แต่ตอนนี้พวกเราปลอดโปร่งแล้ว มีการทะลึ่งมาย้อนถามว่า รู้สึกยังไงคะมายืนอยู่เคียงข้างคนที่ศาลสั่ง จำคุก <laughs> ฟังแล้วก็ขำนะ ซึ่งพวกเราไม่ได้ซีเรียสเลย นะพวกเราไม่ได้ซีเรียสเลยนั้นหยิกหมีนะหยิกหมีรู้จักคำว่าศาลสถิตยุติธรรมไหมหยิกหมีครับ ศาลมีสามศาลนะหยิกหมีใจเย็นๆนะเก็บพลังความเครียดอัดอั้นไว้เยอะๆนะเผื่อวันใดวันหนึ่งทั้งสามศาลเนี่ย แล้วเผื่อมันไม่เหมือนอย่างที่คุณต้องการคุณจะทำยังไงคุณวางแผนไว้หรือยังว่าคุณจะไปอยู่ประเทศไหน แล้วคุณจะ ไปแขวนคออยู่ต้นไม้ไหน เอาให้แน่ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนโง่ทางกฎหมาย คุณรู้สึกยังไงคะไปยืนอยู่เคียงข้างคนที่ศาลตัดสินศาลชั้นต้นนะคะทำไมคุณไม่พูดให้จบว่าศาลชั้นต้นตัดสินนะ บอกแล้วฝั่งเรานี่ฉลาดกว่าพวกคุณฝั่งเรามีอารยธรรมมากกว่า นะครับ คนแบบพวกคุณเนี่ยที่เขาจัดรายการจนเขา เก็บ เครื่องเสียงเก็บแทบไม่ทันนะฮะที่มาพยายามว่าลุงเนี่ย หนีกันอุตลุดครับ เพราะว่าถูกสอนว่ายังเหลืออีก3ศาลนะคะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะหยิกน้องจากน้องหยิกหมีเนี่ยไม่รู้กฎหมาย นะครับเขาก็เลย เข้าใจว่าลุงแพ้แล้ว แค่ผ่านมาได้ศาลเดียวกลางซะแล้ว เตรียมตัวไว้บ้างนะครับเพราะว่า3ศาลเนี่ยเราไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินอย่างไร อย่าเพิ่งมั่นใจไป คิดว่าศาลสถิตยุติธรรมมีศาลเดียวเหรอ เอาให้พวกคุณให้รอดก่อนในนี้เอาใจช่วยคนที่คุณรักให้ดีๆไปทำบุญ9วัด10วัดเพื่อส่งบุญไปให้คนที่คุณรัก ตอนนี้ถูกฝั่งเดียวกันโจมตีจนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว มีการเปิดโปงกันจ้าละหวันเราไม่อยากรู้เราไม่อยากได้ยิน ฟังลุงป้าเราไม่อยากได้ยินพวกคุณ ที่หลังพวกคุณไลฟ์สดเนี่ยพวกคุณจัดเป็นส่วนตัวด้วย พวกคุณพยายามปรับให้เป็นส่วนตัวอย่าให้มันแพร่ออกมา ปากแดงเอ่ยเวลาไลฟ์สดก็ให้เป็นส่วนตัว หรือฝั่งคุณทั้งหมด ไม่ต้องไลฟ์สดก็ให้เป็นส่วนตัวไปเลยอย่ามาเปิดสาธารณะ เราขี้เกียจมันเด้งขึ้นมาเราก็รำคาญ เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วก็อยากดู มันมีเรื่องอะไรกันเหรอ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> รู้หรือยังหยิกหมีอยู่ไปเนี่ย ไปบอกลูกพี่คุณด้วยว่าอย่าไลฟ์สดมากถ้าไลฟ์ก็ปรับเป็นส่วนตัวซะแล้วก็ปิดรายได้ซะอย่ามาอยากรวยในการด่ากันเลย เห็นไหมถ้าว่างๆก็มากินก๋วยเตี๋ยวของพวกเราด้วยก๋วยเตี๋ยวอยู่จำปาดงอร่อยมากนะหยิกหมีนะ ครับซื้อไปฝากลูกพี่คุณด้วยก็ได้นะหยิกหมี ฝากไปซื้อไปฝากลูกพี่คุณด้วย นะครับ นี่ไงผมว่า ถ้าจะพูดเรื่องสาระกับคนพวกนี้ ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าเขาเหมือนดักดาน กล้ามาพูดได้ว่าทำไมไปยืนอยู่ข้างคนที่ศาลตัดสินว่ามีความผิดโอ้โหพอพูดคำนี้ปุ๊บรู้เลยอ๋อดักดานดักดาน ทีวีต่างๆ แทบปิดรายการแทบไม่ทันครับ เพราะว่าศาลยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ การต่อสู้ยังไม่ถึงที่สุด ดักดานทีเดียว เฮ้ย ไม่อยากพูดถึง <laughs> นะ <laughs> ให้มันไปผูก เตรียมไว้นะเตรียมเชือกไว้ด้วยนะไม่น่าจะอยู่บนโลกนี้ได้อะนะครับ ถ้ามันพลาดไปนะไม่เป็นไปตามแผนก็ผูกคอตายซะ นะครับ ใจเย็นๆนะหยิกหมีนะฮะ ไปหยิบปอบต่อไป <laughs> นะ อาจารย์เด้งมาก็กดบอกไม่ต้องแนะนำใช่ฮะมึงจะด่ากันมึงก็ปิดเป็นส่วนตัวไปเลยมันเด้งมาเด้งมาโอ้ยรำคาญ รำคาญมากกูฟังมันดีกว่ามันด่าอะไรกันวะ มันด่าอะไรกันวะ สิ่งที่ไม่รู้ก็เลยได้รู้ไง แสดงว่าสุดๆแล้วล่ะมาด่ากันทาง YouTube แล้วก็ มาด่ากันสาธารณะก็คืออยากได้ยอดวิวนั่นแหละ ครับเราก็ไม่ว่ากันนะฮะเราก็ไม่ว่ากันนะนะฮะ ช่วงนี้ ไม่รู้เงินจะฝืดด้วยหรือเปล่านะครับ ทองแพงน้ำมันแพง นะครับ เป็นปัญหาต่อสภาพเศรษฐกิจทั่วไป นะครับ แล้วก็ราคาสินค้าก็จะแพงขึ้น นะครับ หมายความว่าเงินเฟ้อก็จะมา ค่าเงินในมือเราก็จะน้อยลง มีเงินเท่าเดิมแต่ราคามันน้อยลง หยิกหมีก็จะทำยังไงดีล่ะหยิกหมีเอ้ย นะครับ อย่าไปหยิกหมีตัวเองเด้อมันเจ็บเอ้ยนะอ่ะ <laughs> นะ หยิกหมีมีแต่เรื่องไม่จริงนะเห็นไหมไม่น่ามาเผยเลยเพราะผมบอกแล้ว FCTP เขารู้กฎหมาย เขามีอริยะ อย่าแทรกมาแล้วมันอายเขา มันอายเขา นะ อายแทบหนีไม่ทันทีเดียว <laughs> ยิงหนีกลับไปหุงข้าว ได้แล้ว <laughs> โอ้ย นึกว่าฉลาดครับพอพูดพิมพ์มาปุ๊บ ทำไมไปยืนเคียงข้างคนที่ศาลตัดสิน ติดคุก20 ปี มึงเห็นลุงกูติดคุกเหรออีบ้า ลุงกูยังขายก๋วยเตี๋ยวยังมีความสุขเลย <laughs> โน่นไปช่วยลูกพี่มึงนู่น ถูกบูมว่าจนเรียกว่า ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเนี่ย เขาเปิดหมดแล้วอ่ะ ต่อไปคือจะอยู่กันยังไงล่ะ พวกเราก็ห่วงใยว่าพวกคุณจะอยู่กันยังไง ด่ากันขนาดนั้นจะอยู่กันยังไงแล้วก็ห่วง ห่วงด้วยความเป็นมนุษย์ นะ <laughs> คุณบุญจันทร์สีครับอาจารย์ ฉันดูประจำค่าพูดดีขอบคุณมากครับนะครับ นะมีเปรตมาให้เราสวดก็ดีนะ <laughs> ป่านนี้อายหรือเปล่าไม่รู้ ต้องขอโทษนะถ้าผมพูดแล้วคุณอายนะผมขอโทษมากๆนะ ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจ นะ หยิกหมี ถ้าอยากด่าไปด่านายร้อยเกินนู่นใช่ครับเขาว่าคนของคุณเนี่ยผมไปฟังผมยังอึ้งเลย โอ้โห แต่ว่าแบบผู้ดีนะไม่ได้ด่าหยาบคายนะ เขาด่าแบบผู้ดีนะด่าจน เรียกว่า หมีสั่นเลยทีเดียวนะครับด่าแบบหมีสั่น <laughs> นะคุณโอเคเลยครับผมนะโอ้สนุกสนานเฮฮาเย้ได้300ไลค์แล้วนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ1 ชั่วโมงพอดี ก็จบ จบลงที่หยิกหมีนะครับ มาทำให้พวกเราได้ขำๆกันนะครับผมนะต้องขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณแอดมินนะที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่มาช่วยกันนะครับหยิกหมี หยิกให้หมีหนีไปแล้วนะก็ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทำทุกอย่างจับต้องอะไรก็มีแต่เงินแต่ทองนะครับ แล้วก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นห่วงใยกันในช่วงอากาศร้อน หรือบางที่ก็อาจจะมีฝนตกพายุก็ต้องระมัดระวัง ทำกิจกรรมกลางแจ้งตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าให้ ขาดน้ำกระหายน้ำ นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปเจอเล่นน้ำร้อนๆไปเล่นน้ำเดี๋ยวไม่สบายก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผมนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ